แล้วเลยเนาะ รวบไปเอาบล็อกบ่
แม่น
เอามาจะก้อนนะ
ประมาณแปดสิบ
มาแปดสิบ
เขาไปอยู่เอาช่องเสือไปสิบเก้าก่อน
อยู่อยู่ชมเทือเลยสิบเก้าก้อน อะไรที่เหลือได้สัก
แล้วบ่จิตไปเกี่ยว
เออครบแล้วว่าบัดนี้พอละ
อ๋อ
ถ้าบ่พอเดี๋ยวเอารถไปแก้เอาอัน
เพราะว่า ใส่ห้องตัวนั้นแล้วก็นี่เนาะนั่นเนาะ
ขึ้นไปเบิ่งบ่ไป
ไปขึ้นไปเบิ่งไป ได้ยินบ่เตียงว่าถ้าบ่ย่ามาเนี่ยเราแยกเบิ่งกับผู้เห็นได้เห็น
<laughs>
ทั้งพ่อมันมันไปเฮ็ดอยู่พุ่นบ่ไปเนี่ย
มันเป็นเหตุถูก
อันนี้แตวเอ้ยสำคัญที่สุด
อืม
ไปเจ้าเอากระทางรู้เอาผู้มาเก็บ
กวดออก
ขวด
ในพื้นเจ้ามันสิบ่นั่น
โดย
อ้าวเด้อสบายดีเด
โดยส้วัสดีเนาะ
อ เออ
ขึ้นมาขึ้นมาแม่ที่นั่ง
ไก่ตับสิ
เออ
แม่บุญโดยโดย
มามีก็ได้แทนข่าวแล้วได้
กินกินแล้วก็มาออกมานี่เออ
ตับสิ ให้ไม่ได้กินบ่ เป็นเงียบแท้ได้ยินแต่เสียงหายบาดนี่ <laughs> ตกใจ โดยสบายดีน้อง
เลยสบายดีคิดว่าโทรศัพท์ตก
ตกใจวะ ฮะ
คิดว่าโทรศัพท์ตก
เออแกล้งน้องแก้วดิหน่วยพี่น้องเลยเนาะโดย
มาไว้ให้
ฮะ
ห้องนึง
หาสิบวกน้ำ ก็บอกป้าไปเลย
มันสิเปื้อน
อืม
มาแต่ห้องเดียว
โดย ฮะน้องแต้วมันกำลังมัวมันมาน้ำใส่ห้องไว้ ไม่นี่เพิ่นไม่ได้เห็นอย่างนะบ่
ฮะ
ไม่อันนี้นะ อืม ก็สิบ่ได้เฮ็ดหยังที่หันหันที่เพิ่นง่อยขึ้นก่อนก็มีอยู่แม่นบ่
ที่สุดแล้วแหละ
อ๋อโดย
เอ้ยมีเวียกเอาไปใส่ก็ได้
ฮะ
เอ้ยมีเวียกเอาไปใส่ก็ได้
บ่ถามมาว่านั่นเอาออกมาไว้นอกพี่นะมันเฮาจะได้เคลียร์ก้อนดินเหนียวออกให้เพิ่นมาได้เนาะ เนาะ บ่ได้มีแนวใส่แล้วสิเอาเบิ่ใส่เฮ็ดหยังน้องเอ้ยบ่มี ไว้แหละ ไว้จะเฮ็ดนานบอกนานพัก ไม่อ้อมเฮ็ดนานพักเด้
งัวกินมาแล้ว
หืม
งัวกินมาแล้ว
งัวกินเมื่อไร เอาสั่งว่าวแท้เจ้าของ
แค่นี้เหรอ
เจ้าของไปใช้ท่าน
กลมเท่าหน่อยหันก็เลย ไปสาวในประตูเพิ่นไปเล่น
เออเจ้าหนังกอบักล่ะนอน
ไปอยู่น้ำเพิ่น อยู่ใน
งัวมาถอนแม่นบ่
ลุกมาก็เลยว่าโอ้แปลนหมด ผุดเห็นงัวย่างออกแล้ว
เออ
เต็มหมด
นี่แต่มันบ่กินพุ่นนะเนาะ
งัวจนเป็นสิบโต กินหมดแล้ว
เฮ้ย
เลาะทัวมันเลย
หัวจะคายมันก็บ่ได้ก้นซะเนาะ
เนี่ยนะ
มันบ่อยากกินบ่
หัวหัวเขา
มันกินอิ่มมาแล้วค่ะ
อ๋ออืมอืม
เออ
เนาะ
มันกำลังเคี้ยว
มาจบเลยเพิ่นเพิ่นกำลังมาน้ำด้วยก้อนหินใส่เพิ่นยุ่งหูเป็น
นะ
คิดว่าโทรศัพท์เฮียคือปุ๊
ไผ เกี่ยวโทรศัพท์เฮีย
แนมเบิ่งคือยังอยู่
ได้ยินอันน่ะทางสามมุกคนน้องแตวมาน้ำเพิ่นว่า
มาน้ำได้
มาน้ำอยู่ในห้องอะได้ลอยมา
แม่
เออ
ช่องเบิ่ง
มาในห้องนั่ง
อ่ะทางว่าต้องมีเนาะสบายด
เลยสบายดี
กิ
ี
โดย
นข้าวแล้วบ่
ยัง
กินแล้วบ่
หืม
อยากกินข้าวแล้ว
มียังกิน
ปลาปิ้งแต่เมื่อวาน
ฮะ
ปลาปิ้ง
แล้วก็ปิ้งแต่เช้านี่แน่
ปลาปิ้งตะวัน
เลย
เออ
อยากกินข้าวแล้ว
ไปกินข้าวเลย เออกินแล้วแล้วมาแต่ว่าเอื้อยยังบ่ยาเอื้อยนะ
แม่น
เอื้อยยังกินเอื้อย
กินเลิศเนี่ยพอแล้วนั่นน่ะมันบ่
แต่หิวเลยกินแล้ว
อยากกินน้ำเอื่อยใช่
อืม
กินน้ำเอื่อยแล้วกินแซ่บ
กินแล้วอะไรกินแซ่บ แล้วอะไรเนาะ รวบไปเอาบล็อกป่ะ
แม่น
เอามาจะก้อนนะ
ประมาณแปดสิบ
มาเป็นสิบ
เขาไปอยู่เอาช่วงเสือไปสิบเก้าก่อน
อยู่อยู่สองเทือเลยสิบเก้าก้อน อะไรที่เหลือได้สัก
แล้วบ่จิตไปเจอเอา
เออครบแล้วว่าบัดนี้พอละ
อ๋อ
ถ้าบ่พอเลยเอารถไปแก้เอาอ่ะ
เพราะว่า ใส่ห้องตัวนั้นแล้วก็นี่เนาะ เออห้องน้ำพันก็ขึ้นสองก้อนเบาบาทเลย ก็ขึ้นสองก้อนเพราะว่าเพื่อ นั่นเนาะ
ขึ้นไปเบิ่งบ่ไป
ไปขึ้นไปเบิ่งไป ไอ้ยินบ่เตียงว่าถ้าบ่ย่ามาเนี่ยเราแยกเบิ่งกับผู้เห็นนี่เห็น
<laughs> เออ อ๋อเพิ่นยังบ่ได้ก่อบ่
ทั้งพ่อมันมันไปเฮ็ดอยู่พุ่นบ่บ่นี่นะ
มันไปเทพื้น
อันนี้แตวเอ้ยสำคัญที่สุด
อืม
แต่เจ้าเอากระทางรู้เอาคุมาเก็บ
กวดออก
ขวด
ในพื้นเจ้ามันสิบ่นั่น
เอาขวดอะไรได้บ่ทุกตัว เนาะ
เอ้า
เอาเตียงมาไว้ได้บ่นี่
มาแล้วบ่น่ะ
ไปเฮียน
ฮะยังน้อง โอ้สบายดีเอิ้นเอิ้นแต่แต่ขี้ข้าว
โดยสบายดี
ไปทางเอื่อยทางไง
โอ้ใครอยู่สัตว์
โอ้โดยโดยโดย
กำลังหิวข้าวอยู่เพิ่นว่า
<laughs> น้อย เลยน้องน้ำพล
เออไปจะไปไป
แม่เพิ่น แม่เพิ่นเอิ้นไปกินข้าวน้ำว่ะไป
อ๋อทางแม่น้อยมาเนาะ
แม่นแม่น
โดยโดยไปสับไป
เลย
เอาที่เขาก็
ไปขอก่อน
เลย
อ๋อโอเคโอเคสันทางน้องน้ำฝนตาม
เอ้ยย่างไปถ่าเด้อ ถ่าไปพร้อมน้องแต๋วบ่
ล้างมือไว้ก่อนค่อยกะ เพิ่นยังบ่เพิ่นเอิ้นล้างมือเลยเลย
แม่น
ดีแล้ว อุ้มติดเข่าใหญ่เลย
ตับ ติบบักใหญ่
จิบเป็นไงเลย เตียงมาพอดี อ่ะ ติ๊บเนี่ยแต่ติ๊บสุดแต่เลยเขามีอยู่อ่ะ เนี่ยติ๊บ
เอาบาดนี่
หายแล้วหายมาน้ำแม่เลย
ถึงมานำได้เนาะ
แมน
บ่เอาเพิ่นมานำ
อ๋อ โดย
อ้าวเด้อสบายดีเด
โดย้สวัสดีเนาะ
อ เออ
ขึ้นมาขึ้นมาแม่ที่นั่ง
ไก่
แม่กินแล้วบ่ เอาเป็นที่ยังละฮะ
แม่เพิ่นโดยโดย
บะหมี่ก็ได้แทนข้าวแล้วได้
กินกินแล้วก็มาออกมานี่
สแตลนั่งพี่ก็ได้
ตับชีพ ให้แม่น้องไม่ได้กินบ่
คนมากิน
โอ
เออ้กินข้าว
คือมาเลี้ยงชื่อ
เอาตามสบายเด้อ
โดยโดยโดย
เออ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 
อ่ะเอา อ่ะไอ้ ตัวนี้น่าจะสนใจตัวนี้
ตอนนั้นบอกคอยเชื่องอยู่ก็ยันมาค่ะแล่น
โอ้ถอดเครื่องยังเห็นได้เนาะ
เชื่องมา
โดย เดียวนะ
นั่นแม่
ตัวน้อยเอาไปกิน
โอ้ยเป็นนี่อย่างลูก
น้องเมฆกินข้าวมาน้องเมฆมา
เพิ่น
กินข้าวแม่บุญ
กินไหม
น้อยกินแล้วก็มาเนี่ย เอิ้นกินแล้วก็ออกมาเอาให้
ไป รอรอรับสิ้นอยู่
ให้ให้ทั้งอัน
ตัวนี้
สะบุญเพิ่นเข้าไปซิมน้ำ
เอาแบบสายยืนเนาะแบบการ
เอาใช้การทหารเนาะได้
เลย
ไปยืนแล้วแหละ
แบบนี้แล้วครับ
ยกเข่าเจ้านี่แหละ
อืมก็เก่าก็เหนียวยัง
ก็มีอยู่เนี่ย แบบเดียวกัน
<laughs>
สามมืออุ่นดอก
แก้วอยู่บ่ ไปจะกิน อันพูดหันเอื้อยขนาดเป็นหน่วยกวดลางเอื้อยน่ะ เครื่องในอย่างทุกเลย
มามาเด้อกินข้าวเนาะ
จำมันได้อยู่บ่ ได้
เอานี่ให้เพิ่นกินข้าวก่อนเนาะ
บุญกองบุญยืนแบบ
โอ้ยยากจัง
เอาเลย เอาตามหงกันเลยว่ะ
เออ
อยู่ปุ่มอยู่
ไปยกจะบอกไปเลย
พอดีพ่อทั้งแม่น้อยอยู่ห้านหมกข้าวก็หลานชาย
เออไปรับไปรับมาแม่เพิ่น
ที่ว่ามีแต่หลานชายคนเดียวแม่น้อยบ่เห็นมากินนี่
เออ
ทั้งแม่เขาเลี้ยงเลี้ยงข้าวหายอยู่สองลูกมากินนี่
ไปไม่ได้เมื่อน้ำให้ลูก
เออให้ทำไปรับ
โอ้ยเอาไปห้ามแด้ว่าเมื่อแล้วว่า
<laughs>
อันเพื่อน
อยากมาเยี่ยม
เขาคาเรียกกันเลย
ตอนสิกลับแล้วอยากมาเยี่ยมเพิ่น
บ่ให้เขามา
อ๋อ
มาเอาในเด้อเพิ่นมาจะไปเยี่ยมน้องนั่นอีกวันนะ
เอาผู้เฒ่าสองคนอยู่เฮือนพะเนาะที่มาก็บ่ได้
เออยังไม่ได้
อันย่างบ่ได้จากคนสองคน
อยากมา
เออได้ได้เปลี่ยนกันเบิ่ง
เดี๋ยวให้เพิ่นกินข้าวก่อนบัดนี้เนาะ
เลยเลย
หน่อย
มาสู้มาหากินน้ำกัน
เอาอีกไหม
สู้มีอยู่บ่ลูก
ไม่ยอม
จานนี้มันเหนียวสู้เนาะ
มาโตไหมเนี่ย กับจานอันนึง
ยัง
อิ่มอยู่หั่นนะ
<laughs>
กินข้าวกับแกงหวายเนาะหลานชายแกงให้กิน
ตำหุ่งมามลัง อืมตำหมกหุ่ง
อืม
เอออิ่มแล้วว่ะเจ้านะ
ลาบสิ้นไก่
แล้ว
นั่งนั่งแบบเอียงข้าง
ไปบ่ยากเราไปไปชองยกเลย
ไปยายไปยายเครื่องอยู่พุ่นเนาะอัน
เฮ็ดยังได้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 บ่
อันตื่นเช้ามาเขาเจ้าว่า อันเฮาสิเอามากล้วยให้ว่าซั่นนี่โอ้ยเอาเครือเดียว
ๆ ตำหุ้งกว่าเลย
<laughs> เอามาใส่บ่ได้บ่ได้ว่ารถเต็ม
อืม
อืม
บ่ได้ก็จักให้
เออพายก็ยังให้
อืม
กล้วยหอมหั่นน่ะ
อืมค่ะ
กล้วยนวลน้อยๆหั่นน่ะ
ตำหุ้งแล้ว
เดี๋ยวว่าสิไปเอามาให้ว่าซั่นบ่อู้เขาจะปลูกกล้วยอยู่พุ่นน่ะปลูกกล้วยกับมัน
เพิ่นเอาไปทั้งพ่อลูกไปทั้งพ่อนะ
อยาก
ปลา
กล้วยมาให้เป็นเครือเป็นเครือเอาเครือเดียวพอว่ะ
บุญแม่หันย่างข้ามขวนไม้หันไปว่าสิไปเบิ่งคนทุกข์อยู่ฟากนั้นไปได้เครื่องหนึ่งถอยกลับคืนมาเมื่อย
เลย เป็นไรมันควรเป็นระยะบ่
เมื่อย
มันไกล
<laughs> ย่านเนาะอ๋อ
เฮาเบิ่งอยู่ในคลิปมันคือคือไกลได
เอาไปหมุนยังใช่
บัดอันเฮาอันขึ้นไปหั่นน่ะมีแต่หลานสาวไปหั่นน่ะ
เลย
ย่าเฮาไปแล้วว่าซั่นไปถ่ายได้สองหลังบ่ถ่ายมาให้เบิ่งเฮ้ยย่าเบิ่งเอาแม่ว่าซั่น
อืม
กระทุกอีหลี
คนน่ะจงไม่ตู้อยู่บ่น่ะ
มาประตูพุ่นน่ะประตูมาแล้วพุ่น
เอาประตูเข้ามาไหม
มาพ้นจะมาพี่ผล
เนี่ยเอ่อย้ำย้ำเขาตั้งนั่นน่ะ
มามามา เอาคุณมาก็เอา ดื้อมา
อุ้ย
น่าจะถูก
<laughs>
ตีกันจะเสียดิ
ทางน้องแต๋วยังไม่ได้อิ่มแล่นเมื่อล่ะ
ลูก
เนี่ย
ลุงให้
ลูกให้
นั่นนะ
อยากนอนแน่น่ะเบิ่งนี่บ่
คือยังมันมันลายอยู่
มันนอน
ใช่
ใครใหญ่คนละ เนี่ยบริกินมียาวๆแล้วอืม
แซ่บอยู่
เนี่ยสองชั่วโมงสามโมง
ใช่เห็นเด็กยายกันไปแล้วไหม
แต่เสียใจบ่ได้กินนะ
จะกินต้องกินในครบที่เนาะ
อืม
ทุกอย่างนะ
กินเลยว่า
เด้อ
แพงก็กินบ่ต่างบ่ได้กินเครียดแล้ว
จะได้กิน จะชิมอยู่บางเนี่ยเด้อเอา
เออ
มามาตำมา
แซ่บอยู่บ่แซ่บอยู่บ่ตำหุ่ง
แซ่บอยู่ตำหูนี่แซ่บอยู่
ตั้งแต่วันตำให้ได้นี่
อ
ไปืเฮ็ดตำหุ่งให้เด้อสิแม่เอาอ่ะ
ม
บ่บ่ได้ส่งไปไหนได้ เรียนได้ส่ง หลานผู้ค้าค่ะ
อันนั้นบ่น้ำผัดบ่
อัน น้ำของบริส่งแต่บ่ได้ค่ะ
ตำตำหูปิ้งไก่เนาะ
คักขึ้นมาแน่เนาะ
คักนี่
เสียที่จะบุยเบียร์
<laughs> นั่นแหละอัน
เบียร์กินมื้อหน้า
กระ กระทิงแดงอะนะ <laughs> พวกกระทิงแดง
เพื่อชีวิตแบบ
กระข้าง
เอาแล้วคุณละฟอง
นี่เอา
เออ
มาตรงนี้เอา
น้อย
แย่น่ะกระทิงแดงไง
ขอบใจได้ไหมเนาะ
เอาบ่เตียง
<laughs>
กิน
อ่ะเอา
แดงแก้ว
น้ำกัน บัดนี้
อ่ะแม่
สร้างได้แล้วบ่
แม่เพิ่นให้
เจ้าเป็นคนอันแจก
เนาะ
เออ
ตะกี้หั่นนะแม่สิเป็นคนแจกบัดนี้
โดย <laughs> เออ
แจกขึ้นวะ
เออเห็นแต่พวกลูกแจกแน่
<laughs>
ฟันเขี้ยวดิผลนี่เนาะ
ปันเด็กอีแล้ว
ลูกพลพันยังอะนะ เอาพล
พากันไปเมืองนองได้ไหม
อืม
อืมปะแต่ก่อนไปดูอยู่แม่แต่ว่าช่วงนี้เราบ่ได้ไป
ก็ก็ตัวนี้อันแม่นันบ้านเนี่ย บ้านอลองบ้านอลองบอกมันติดมันมันสิจ้อยกับกับพวกตะโอย
อืม
ทางซื้อบ้านก็ยังอันนั้นเนี่ยเนาะ
นี่คือไปนั่น
ลาย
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 เออ
อู้อีหลี ไปเห็นแล้วเด็กน้อยสั้นจะยอกยอกโอ้ยแม่
อืม
อีตูนเจ้าเอ๋ว่าเอ้ยว่า มันมีคนเสื้อนุ่ง ใครแต่ว่าอัน หลานมันจะไปคุมคุมสามหมู่บ้านคุมสามหมู่บ้านว่าทาง ทางเจ้าแขกนะ ให้ไปคุมเจ้าให้เฮ็ดสวนมัน ให้เฮ็ดสวนมันก็ให้เฮ็ดแต่สวนมันให้เฮ็ดสวนผักค่อยบ่จะเฮ็ด
มุยุกว่ะแต่ตลับที่ยัง
ทางบ่เตียงเพิ่นขอตัวไปเบิ่งโรงเรียนก่อน สีฝุ่นให้ได้มาน้องน้ำฝนเพิ่นเราสีดน้ำสีดหยัง
เออ
ฮะเริ่มเพชรแล้วบัดนี้ พอแล้วนั่งยากเลย
ก็แล้วนั่งสมอบเลยเนาะนั่นนั่น
นั่งลำบากเลยนะ
เออ
เอาบอกว่าน้องไม่หลับ
กล้องไง
เอาเอาแล้วเอาเอาเจ้ากินกันแล้ว
ได้บันไดฝีมือสาวบุญเพิ่นได้บ่น้องน้ำฝน
อืม
เสียงไม่น้อยหัวคักเลย
อืม
บ่ได้พอใจแล้วโอ้โหคนใหญ่อยู่แล้วบอกเลยแล้ว
บอกน้องตายจะเลยแม่มาเลยเลย
มาแล้วแม่บอลลูกสาวฝันฝันว่าพ่อทีแบกกับปุ้ย
คนแบกกันแล้วก็ปุ้ย
มาเลยเด้อ
อิ่ม
อืม
ใหญ่ยังกระปุ้ย คนเบิ่งคลิปแล้วคนเขียนว่าเออเด้อว่าบ่ได้เด้อ
มือถือคืนนี้มันกระแซดหาแม่เลย เจ้าสิไปบ่เออโทรหาหลานก่อนค่ะหลานมาฮับก็สิไปหลานมามาฮับให้ย่างไปตี้จากมือจากที่หอดหัวอักอัก
มันชื่อนี่เหรอน้ำฝนเนี่ย แต่มีโปรตี้โปรตี้ได้มาอยู่บ่
เป็นยังไงพอทีฮะ ตูตุ้ยตุ้ยบ่
<laughs>
บ่
เราเบิ่งคลิปเราให้แล้วเนาะ
อืม
บ่น้องน้องชายก็บ่ได้ตุ้ยน้องอ้วกซื่อๆ บ่ได้ตุ้ยอ้วกซื่อๆมื้อแรงนี่แซ่หาเอ้ย เจ้า
หมอน้องแมลงนะ
เจ้านี่ เจ้านี่เผาเฮาจนจนไหม้หมดเลย
โอ้น้ำน้ำพลนี่พันจากแม่นคือบาทใด
เออ มึง
บาทเอาเลขเด้อพลเด้อบาทนี่
มึงเคย
เออบาทเอาเลขเด้อมาแรง
เออ
อ่าอิ่มแล้วบาดนี่
ว่าอันว่าว่าเพิ่นเนาะว่า
เอานี่
อันเมื่อคืนนี้ว่า
ยังเหลือสองหนุ่มเนาะบาทนี่
แล้วกินกัน
เออ
เหลือสองหนุ่ม
โอ้ยพ่อเจ้าน่ะอันตอนมาขนาดเสื้อตัวนี้หันหลงบัดนี้หันขับละ
เออ
ชอบเลย
เรากินเนาะ
น้ำมะพร้าวแม่แล้วซื้อให้อยู่ในรถน่ะ
ฮะ
เออยังไม่ได้เจาะอยู่หน่อยหนึง
ขึ้นจักเลย
เออ
แม่น้อยไปซื้อให้
เนื้อนี่ ดอกยุนดอกจังพิเศษให้
ตั้งพิเศษ บัดนี้สิเมื่อแท้กับขี้ข้านขี้ยนต์อีกละ เมื่อยนะขี้ยนต์นะ เออเมื่อย
จักสมงกับแม่ขี่จาก
แต่คันแต่ไทยเมื่อหันเก้าชั่วโมง
อ๋อหนึ่ง
ไปท่าอยู่ไทยอีกเจ็ดชั่วโมงคนนั้นนี่นะ เออไปนั่งท่ายนต์นะ
อ๋อ
นั่งถ่ายยุ่นลาล่านี่เจ็ดชั่วโมง
เพื่อเพิ่นสิออก เออ
พอไปขึ้นยุ่นอีกเก้าชั่วโมง
เออ
ต้องแบบว่า ก่อนสีนั่นนี่ต้อง ก่อนสิถึงนั่นผู้น้อยจังไป
ยี่ห้อเนี่ยเนาะนั่งแบบ
เออ
พวกอเมริกาแห่งไกลก่อนแม่อีก
เมื่อย
อื
สองมื้อสองคืนค่ะเจ้า
ม
อืม สองมื้อสองคืนยังฮอด
ขนาดนั่งยนต์นะเนาะ
นั่งรถนี่บ่ได้
โอ้ย
ตุ้ยเลยกินลาบหมูเนาะ
ยังเหลือพ่อคนเดียวบาดนี้
เออ
เอากินเลย
ผู้โตอีก
เออ
นั่งน้ำพ่อแล้วกัน
เออ
อย่ามาน้อยใจเลย พ่อด้านนี้อย่าป้าเราเลย
เออ
มันก็ดีป้าเดียวกัน
แม่น
กินบุอิ่มกินบุอิ่มแต่ว่าลูกก่อนแล้วเนาะ
เออจังหน่อย พอบ่อิ่มซะเนาะ
แม่น กินใน หนีปลาแล้วเบิดเลย
มาแล้ว
มีปลาสมน้อยแบบบ้านเฮาเฮ็ดตะกี้
แม่น
ปลา เป็นเอิ้นว่าสมปลาแปะบ้านเฮาเอิ้นเนาะ
สมปะแปะ
ปลาเขาน้อย
มันกูจะกินนะ
เออ
สมปลาขาวน้อย
อีกมาอีก
มักมักเขือหยังก็อันอันเออมะเขือคืนน่ะเนาะเพิ่นซอยเพิ่นเพิ่นซอยใช่น่ะ
คือคืน คืนข้าวอ่อน ไทย
คักได้ว่าจังไคใช่
งานครับอยู่
เนาะ
ธรรมดาสิเมื่อแต่วันศุกร์พุ่นนะ
บอกอยู่ต่อ
ไอ้เคไอ้เคยเพิ่นว่าบ่จะเฝ้าเมื่อน้องเอ้ยว่าซั่น อยากให้เมื่อเทื่อ
เออแม่เราก็มาโดนเติบไปเนาะ
แม่น
เท่าหลาย
มาแล้วก็สิเมื่อ
ต้องเมื่อตั้งแต่
เกือบ
อะไรยังมา มาเยี่ยมพี่ก่อน
ฮอดเดือนแล้วจะเกือบเดือนแล้วเจ้า
ฮอดบ่เดือนพอ
เกือบสามสิบเลยเลยเกือบ
เกือบสามสามทิศ
อีกที่ปลายกับเมื่อละ
จะเออก็อีก
อยู่เวียงลิ้นอยู่เวียงอะไร
เกือบสามนะเกือบอาทิตย์แล้วเนาะ
เพิ่นมาวันที่หนึ่งเพิ่นขึ้นยนต์วันที่หนึ่งแล้วว่ะ
อืมวันที่หนึ่ง
อ๋อ
ที่หนึ่ง วันที่หนึ่งชัวร์นี่ก็เป็นเดือน
ครับแล้วเพิ่งบ่ได้
แม่น
หนึ่งพอดี
เมื่อ
มื้อนี้เช้าสองเลยแล้ว
น่ะพอดีเดือนหนึ่งนะ
นี่ก็นี่ก็เจ้าเจ้าสอง
เพิ่งหมดบ้านเดือนครบเดือน
พูดถึงครบเดือน
แม่น
มาที่หนึ่งเมื่อฮอดวันที่หนึ่ง
บ่แม่น
เพื่อที่ ทิศตก
วันที่เท่าไหร่
คือแป๊บแป๊บเดียวเลยเนาะแต่เขามานะเขาไม่ได้อยู่แล้วล่ะ
แม่น
อิ่มเนาะพ่อ
อิ่มเลยเลย
ไปดูสิซอยน้องในคนเก็บ
เงินจ้ะ
เออ
ทอนไว้ล่ะ
เก็บ
บาปทอนไว้
อิ่มละ
กัน ตำหง แทบอยู่ตำหง
รวมกันด้วย
มามาดังเนาะ
ชื่อแล้วเราบ่นั่ง
ไอ้งวนเข้ามาวันที่เท่าไหร่
ที่หนึ่ง
ที่หนึ่งขึ้นยนต์ที่หนึ่ง
บ่มาแต่หลวงพระบางขนาด
มันบางวันที่
ที่ห้าวันที่หก
ห้าสิบหก
ฟอนด้วยกันเนี่ย
ทำวันที่วันที่สอง
เออ
สองกันแรง
แล้วกลับเมืองที่หก แปดวันที่เก้านี่แหละประมาณนี่แหละ
ไปโรงพยาบาลก็ไม่ได้
ก็ใช้ตรงยางก็ได้ฝนเลย
สามมือสองคืน
จะได้จะเอาผ้าใช้ตรงยางก็ได้
มัน
ตำได้บอขึ้นน้ำบ่
บัดได้นั่ง จังหน่อยบัดใหญ่อะนี่เนาะตำมา
เพื่อเพื่อกลับรถยางอีก
เออ
ยางไว้วัน
อันนี้กินข้าวแรงแล้วเดี๋ยวนี้ กินข้าวแรงแต่อยู่คน คนกินข้าวแรงที่นอนแล้ว เดี๋ยวน้อยสี่โมงนี่ก็เงานอนแล้ววันนี้
มันมันห่างกันจักชั่วโมงนี่ไง
เอาสี่ชั่วโมง
ฮะ เลื่อนกันสี่ชั่วโมง อ๋อ
ตำมาขึ้นเทิง
แม่น
ก็มือกลับมืออื่นกันแล้วนะ
ใกล้เดี๋ยวนี้เนาะ ข้างนั้นเต็มหมดแล้วบ่ไอ้ โอ้เหลือแต่ตรงนี้
ขับเศร้านั่นแล้วอื่น
เออ
แม่นไว้
เลยเลยเลย
นั่งลงกันพุทธเนาะ
มาแต่มันไป
อ่ะบัดนี้เก็บผ้าขาวผ้าน้ำแล้วเนาะกินข้าวกินน้ำที่ให้ทั้งพ่อเพิ่นคุยกับน้องน้ำฝนก่อนกับทั้งแม่เพิ่น มาทันผ้าขาวไว้ พอดีวันนี้ <laughs> ได้ฝากท้องไว้น้ำ แม่น้อยกับพ่องวนเนาะอยู่ที่เฮือนของน้องน้ำฝน แม่เราว่ากินข้าวน้ำเด้อว่ะบอกว่าทองมีป้าไปกินข้าวน้ำแม่แล้วพุ่นเด้อว่ะ <laughs> เนยพ่อแม่อยู่บ้านหมกพร้าว บ่ได้เห็นแม่น้อยได้เห็นแต่ว่าหลาเพิ่นยืนอยู่หิวหมกพร้าวเอ้าว่ากลับมาเห็นยังคือแม่คือบ่เห็นว่ะ เห็นอะไรคือบ่เห็นแม่เพิ่นพี่
เออ
อืมแล้วเรามาถามเพิ่นบ่ได้เห็นแม่น้อยยืนอยู่ ซื้อมาหมกพร้าวให้ อ่าหันเนาะโอเคให้ทั้งแม่พักผ่อนก่อนบัดนี้ทั้งลูกขอจบคลิปก่อน โดย อ่ะกลับถึงเวลาพักผ่อน กินข้าวกินน้ำแล้วเนาะจากขอบคุณขอบคุณทางแม่น้อยพองวนเนาะมันได้เป็นเจ้ามือเลี้ยงข้าวมื้อนี้มากินข้าวฝากท้องผักใส่น้ำเพิ่นมื้อนี้ โอเคสำหรับคลิปนี้ไปก่อนเด้อเนาะโดยสบายดีสบายดี